น้ำยังคงท่วมในหลายอำเภอของทางจังหวัดนครสวรรค์ค่ะก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอย่างต่อเนื่องเพราะว่าบางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออกบ้านค่ะล่าสุดเจ้าหน้าที่เทศบาลนครสวรรค์เตรียมรับมือสถานการณ์น้ำท่วมจากมวลน้ำเหนือและอิทธิพลของพายุบัวลอยหลังระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเสี่ยงที่จะไหลย้อนเข้าทางท่อระบายน้ำเข้าสู่เขตตัวเมืองปากน้ำโพ ซึ่งการเตรียมการดังกล่าวก็เป็นหนึ่งในมาตรการเชิงรุกเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ที่จังหวัดเชียงรายเตรียมเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากดินถล่มและน้ำท่วมโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยที่อยู่ตามดอยสูงค่ะเช่นบ้านแม่หม้ออำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายซึ่งหมู่บ้านนี้ก็เคยประสบภัยดินถล่มและมีผู้เสียชีวิตมาแล้ว1คนเมื่อปีที่ผ่านมาล่าสุดทางกรมทรัพยากรธรณีได้มีการติดตั้งระบบแจ้งเตือนภัยดินถล่มในหมู่บ้านและพร้อมอพยพชาวบ้านหากมีฝนตกหนักค่ะส่วนบ้านเรือนของชาวบ้านที่เสียหายจากน้ำท่วมเมื่อปีที่ผ่านมาล่าสุดก็ได้อพยพไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วค่ะ
หัวหน้าชุมชนเนี่ยหัวหน้าป๊อกเนี่ยที่พวกผมเรียกเนี่ยเป็นคนช่วยกระจายข่าวเวลาสมมติว่าเขาจะมีพยากรณ์อากาศมาครับอาจารย์สิทธิศาสตร์ก็มีกลุ่มอาจารย์ก็จะบอกว่าช่วงนี้นะฝนจะเยอะให้ช่วยวัดค่าน้ำฝน เราก็จะเอาตัวกระบอกน้ำฝนเนี่ยมาตั้ง แล้วก็จะจดบันทึกแต่ละวันและถ้ามันเสี่ยง อาจารย์ก็จะบอกมาเลยว่าให้ ต้องแจ้งเตือนแล้วนะให้เตรียมอพยพ อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกระจายข่าวเนี้ยให้กับหัวหน้าป๊อกแต่ละป๊อกแล้วก็หัวหน้าป๊อกก็จะไปกระจายให้กับในลูกบ้านของตัวเองเขาก็จะแจ้งให้ว่าชาวบ้านว่าถ้าใครอยู่ในพื้นที่เสี่ยงตรงนี้ตรงนี้ให้เตรียมเคลื่อนย้ายนะวันนี้ไม่ต้องนอนอะไรอย่างเงี้ยคืนนี้ไม่ต้องนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ